อืมนะครับเอฟ
อืม
ซี โอ้สื่อหลักสื่อใหญ่บอกว่าลุงเครียดหนักบอกแบบนี้บอก
อืมพาดหัวข่าว
โอ้นะครับ เอฟซี
อืม พาด
ยังไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ
พาดหัวข่าวว่าลุงพลเครียดหนักสามสิบเอ็ดศาลตัดสิน
โน
อืม
นะครับ เอฟ ซีพี่น้อง
เออคนที่เครียดมันก็เครียดด้วยกันหมดนั่นแหละทั้งสองฝั่งค่ะ
ครับ
เออ ถ้าจะว่าพระนี่แหละเขาเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรเรียก
อืม เรตติ้ง
เรตติ้ง
ครับผม
นะ อืม
เรียกเรตติ้งและก็ประชาชนก็เข้าใจผิดใช่ไหมพี่น้องถ้าทำแบบนี้เนาะ
อืม
นะครับเอฟ
อืม
ซี อ่า
มันมันยอมรับว่าเครียดนะคะ เราเราเป็นยูทูบเบอร์ฝั่งนี้เราก็เครียดเหมือนกันนะคะ ว่าอุ้ยมันสิออกหัวออกก้อยแมันบอเออ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่าศาลจะพิพากษามายังไงนะเออ
ทางฝั่งเจ้าภาพก็เครียดเหมือนกันนะครับพี่น้อง
อืมฝั่งโอ้ยเครียดทั้งสองทางพอชิเว่าเลยเออ
ใช่ อืม เพราะอะไรรอฟังคำสั่งศาลตัดสิน
หรือว่าคุณจะบอกว่าคุณรู้แล้วว่าคำตัดสินเป็นยังไง
อ้าวเพิ่นว่า
เออ
ชนะแน่นอนเพิ่นว่าเออ
เออชนะแน่นอนคุณรู้เหรอว่าศาลจะตัดสินว่าชนะ
เออเจ้าภาพเจ้าภาพบอกว่าชนะแน่นอน
เออ
อืม
ค่ะคุณอ่าพี่นีนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า
อืม
หรือคุณรู้ รู้อ่าคำตัดสินไปแล้วเหรอ เออแมนบอถึงคุณถึงไม่เครียดน่ะ หรือยังไง อืม ซึ่งซึ่งอันนี้นะมันไม่มีใครรู้ ไม่ว่าจะเป็นวงนอกวงในก็ช่างนะพี่น้องเออ มันไม่มีใครรู้หรอกว่าเออศาลจะตัดสินออกหัวหรือออกก้อยทุกคนต้องเครียดอยู่แล้วนะคะ
อืม
เออ แต่การนำเสนอข่าวคือโจมตีมาทางฝั่งเราเนาะอืม
ครับผม อืมนั่นเห็นได้ชัด
เออ มันเห็นได้ชัดเลยนะคะ เออ ลองลองไปลอง เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณสัมภาษณ์แค่ฝั่งเดียว
อืม
อืม คุณคุณได้ข้อมูลจากแค่ฝั่งเดียว นะเออ
อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้
อีกฝั่งนึงไม่ได้
อืมเขาแถลงคุณไม่ได้
นะ อืม ก็ก็เลยออกมาในแนวนี้นะคะ เออ
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็รอกระบวนการยุติธรรมนะครับศาลตัดสินนะครับพี่น้องเนาะวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับพี่น้องเนาะ
อืม
เออมันก็เครียดพอๆกันนั่นแหละทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี เนาะ จะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ อ่า อ่า ทางทนายท่านให้ อ่า อ่า ให้ศาลลงเผชิญสืบอะไรสักอย่าง หนูก็พูดไม่ค่อยถูกเนาะ
อืม
เออ แต่ว่าศาลก็จะไม่ ไม่ ไม่ เอ่อ ลงเผชิญสืบ หมายถึงว่าลงพื้นที่ดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออนะ
อืม
อืม ซึ่ง อ่า อ่า ศาลอาจจะเห็นว่ามันคงมีข้อมูลที่ ที่ไม่จำเป็นจะต้องมาลงเผชิญสืบแล้วนะเออ
อืม
ท่านก็เลย อ่า ตัดเรื่องนี้ไปนะคะ อืม
ครับผม
ค่ะ
เราก็รอนะพี่น้องรอคำสั่งรอคำ รอศาลนะครับตัดสินนะครับ เอฟซี พี่น้องเนาะอืม
อืม
ก็ตอนนี้ก็ เอ่อ ทุกสิ่งทุกเรื่องทุกราวมันก็ เอ่อออกมาแล้วนะครับ พี่น้องเนาะความจริงมันก็ออกมาหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
พี่น้องเนาะ
คือคืออ่ามันกระจ่างหลายหลายเรื่องแล้วนะคะในเรื่องในเรื่องการสืบเนาะอ่าอ่าในสิ่งที่ที่เรา
ครับผม
เอ่อเราโดนกล่าวหาเราก็หาหาหาเรื่องหาข้อ มาโต้แย้งนะคะในในสิ่งที่กล่าวหาว่าเราพรากหรือว่าเราอ่า
ครับ
กระทำอะไรกับเด็กน่ะอืมเราก็ได้มาหาข้อต่อสู้นะแต่ในเรื่องของเอ่อ ที่ที่ <coughs> ที่น้องเดินขึ้นไปน่ะอันนั้นอันนั้นคือไม่ไม่ใช่ข้อต่อสู้นะคะไม่ใช่ข้อต่อสู้ของเรานะเพียงแต่เราทำให้ศาลน่ะอ่าได้เห็นอีกมุมนึงว่าเออเนี่ยเด็กมันสามารถขึ้นไปได้นะเอออะไรแบบนี้นะคะอืมส่วนที่ถูกกล่าวหาแล้วก็อ่าเขาเรียกอะไร
ครับ อืม
แก้แก้แก้คำกล่าวหาให้เออทุกทุกทุก
แก้คำกล่าวหา ทุกข้อกล่าวหา
ทุกข้อกล่าวหาให้สิ้นข้อสงสัยนะคะก็คือทางทีมทนายก็พูดพูดแค่นี้คือไม่ได้ลงลึกนะคะไม่ได้
อืม ครับ
ไม่ได้ลงลึกลง
มันก
อืม็
ลงลึกไม่ได้นะครับมันก็จะหมิ่นหมิ่นศาลเนาะ
ไม่ลงลึกถึงรายละเอียดเออใช่ค่ะ
อืมไม่เจาะลึกนะครับ
อืม
อะไรที่พูดได้ก็พูดนะครับพี่น้องเอฟ
อืม
ซี นะครับก็ทนายบอกก็บอกว่าเอ่อ ถือว่าดีเนาะถือว่าดีนะครับ
ถือว่าอ่าเป็นที่ที่น่าพอใจ
ถือว่าเป็นประโยชน์ อืมที่น่าที่น่าเป็นที่พอใจนะครับเนาะ
เออเป็นที่พึงพอใจของฝั่งเรานะคะส่วนฝั่งทางนู้นอืมสวัสดีค่ะแม่แหววนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
อืม ส่วนฝั่งทางนู้นเขาก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ที่จะดีใจเออ
อืม
ก็คือต่างคนก็ต่างไม่รู้ไม่รู้ว่าศาลจะตัดสินยังไงเออต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเองได้เปรียบก็ดีใจกันได้นะคะพี่น้องอันนี้ซึ่งมันไม่ผิดเนาะเออแต่ว่า
อืม
แต่ว่า อันสิ่งที่ไม่สมควรก็คืออ่าการยืนยันคำตัดสินนะนะทั้งทั้งที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินนะนะเออ
อืม อืม
บางคนถึงขั้นอ่าระวางโทษให้แล้วนะว่าจะมีการประหารชีวิตบ้างติดคุกตลอดชีวิตบ้างอะไรแบบนี้นะอืม
อืม อืม โดยใครโดยใครหัวไม่มีผม
อืมโดยหัวไม่มีผม
<laughs> หัวไม่มีผมนะครับเอฟ
<laughs> นะคะ
ซี นักกฎหมายใหญ่นะครับพี่น้องตัดสินให้ก่อนแล้ว
<coughs> อืม อืมตัดสินให้ไปตัดสินเรียบร้อยแล้ว
ตายแน่นอนยังไงก็ตายยังไงก็ตายไม่รอดไม่รอด
อืม อืม
เข้าแดนประหารแน่นอนปัดว่านะครับ เอฟ ซี <laughs> เออนักกฎหมายใหญ่นะครับพี่น้องออกมาพูดแบบนี้นะครับมันถูกหรือเปล่านะครับ
อืมแล้วก็แล้วก็มีการอ่าคิดไว้แล้วว่าจะยึดทรงยึดทรัพย์อะไรพวกนี้นะพี่น้องเออทางนั้นที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยนี่มีบางคนบอกว่าเตรียมไว้จะตัดพญานาคออกเป็นตอนตอนโอ้ยขายเอาเงินมาสั่นอืมนะ
เออ อืม เพราะอะไร เพราะอะไรคุณมีอคติ อืม <laughs> อืม
มันมันก็เกินไปนะเหมือนเหมือนมันเหมือนคุณแสดงความละลิกละลีมากเกินไปนะศาลยังไม่ได้ตัดสินอยู่เด้เออนะเออวางแผนไว้แล้วนะคะวางแผนไว้แล้ว
อืม อืม โอ้ยนั่นแหละเห็นเห็นหีเสียโคยไว้ท่า
<laughs> วางแผนไว้แล้วนะจ๊ะ
อืม เห็นหีเสียโคยไว้ท่านะครับพี่น้องจักสิได้บ่ได้นะครับพี่น้อง
อืม
เออ
ใช่ค่ะอัยการคงไม่เข้าข้างคนผิดหรอกนะขนาดพรเทพยังบริสุทธิ์เลยใช่ความยุติธรรมก็คือความยุติธรรมนะพี่น้องเออ
อืม <chuckles> อืม เห็นบอกนรินทร์ก็รอดพี่น้องเอ้ย
เออนรินทร์ก็รอดนะคะเออ
อืมตอนนี้ก็มาทำงานกับผมนี่
อืมพี่
อืม
พรเทพก็รอดนะคะถ้าไม่ได้ทำผิดนะคะศาลไม่จับคนเขาเออไม่ไม่จับคนกระทำความผิดอยู่แล้วนะคะอืม
อืม ผิด คนไม่ได้กระทำความผิด อืม เห็นมาหลายรายแล้ว
คุณอย่าคิดว่าเชื่อมั่นในอ่าในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะเออแต่ว่าคดีที่มันยกก็มีนะมีให้เราเห็นอยู่บ
เจ้าหน้าที่อืม อื่
อยๆนะคะอืมค่ะ
ม ยกมาหลายรายแล้ว สู้จนถึงฎีกานะครับ
อืม
พี่นรินทร์
ถ้าเราไม่ได้กระทำความผิดนะ
อืม
เอ่อเชื่อมั่นเลยกระบวนการยุติธรรมเขาก็มีความยุติธรรมอยู่แล้วนะคะอืม
ไม่ใช่ว่าเออคุณจะไปเชื่อเจ้าหน้าที่นู่นนะครับ มันอยู่ที่ศาลทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
อืม ค่ะ
เออนะครับ ฟังเนี่ยบ่หูได้ยินบ่หูนะ
อืม
<chuckles> เออ
<laughs>
เออนรินทร์นี่ก็ยกนะครับพี่น้องนี่ ยกจนถึงฎีกา
พี่พรเทพก็ยก
อืม
นะคะยกจนดีดีการเหมือนกันเนาะอืม
อันนี้ก็คดีเด็กเหมือนกันนี่ก็เขายกนะครับ เพราะอะไรไม่มีมูลความผิดนะครับ
อืม
ไม่มีอะไรนะครับ อืม แล้วก็ยกทำไมพี่น้อง อืม ไม่ใช่ว่าคุณจะมั่นใจขนาดนั้นเนาะพี่น้องไม่มี
เออมั่นใจจนเอาออกมาพูด
เออ ไม่มีหลักทงหลักฐานอะไรนะครับ พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี <laughs> เออนะครับ
ค่ะ
อืม จะมั่นอกมั่นใจขนาดนั้น เอออย่า
คือคือการที่ที่ที่คือคนที่มีลักษณะที่อยากจะเหยียบอยากจะเหยียบคนอื่นให้ให้ต่ำกว่านะเออมัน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 เห็นแล้วพอเราพอเราได้ดูแล้วเรารู้ทันทีเลยว่ามีลักษณะแบบนี้อยากเหยียบคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเองนะพี่น้องทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเออ
อืม อยาก อยากข่มคนอื่น
อืม
อยากข่มคนอื่น
ไม่ว่าจะเป็นการอ่าดูถูกดูแคลนดูถูกดูแคลนคนอื่นแต่พอตัวเองมาทำทำไม่ได้เหมือนเขานะเออทำตัวเองมาทำทำไม่ได้เหมือนเขาอย่างอย่างเรื่องการแถลงเหมือนกันพูดแบบโอ้อวดมาก
อืม อืม ก็อวด
โอ้โอ้อวดว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราแถลงอลังการยิ่งใหญ่เนาะเออแต่ละอย่างแต่ละนี่
<chuckles> เออ คอยจนจะขัวพูดแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ
พอออกมาแล้วเอ้าอีหยังสู
<coughs> ก็ฮอดเด็กน้อยลิ้นเฮือนน้อยนะครับพี่น้อง
เราก็ จับตาเฝ้าดูนะเมื่อวานนี้นะเออว่าโอ้ย
อืมโอ้ คือเสียอลังการแท้เนาะว่า
พูดสิเป็นครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกที่มีการแถลงนะคะแล้วก็เออเขาเรียกอะไรนะอืมเออเป็นเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็เออเขาเรียกอะไรจบจบกระบวนการจบกระบวนการสืบด้วยนะพี่น้องเออทุกคนเฝ้าดู
เออ อืม อืม เอาก็ เราเราก็จินตนาการตามที่เขาพูดนะโอ้มันต้องอลังการแบบนั้นแบบนี้เออดอกมงดอกไม้ต้องเยอะ
อืมต้องมีการตั้งโต๊ะแบบ ช่อง
โอ้คนต้องเยอะ
ข่าวพรึบเอออะไรแบบนี้นะเออเพราะเขาพูดไว้อย่างนั้นนะเออ
เออ เออ บัดบัดแล้วเด้พี่น้องนะครับ เอฟ ซี บัดแล้วเด้บัดนี้
อหย่างวะสูเห็นอย่างสู
อืมจูเฮ็ดหยังจูหลีเฮือน้อยบ่เออ คนทั่วโลกทั่วประเทศ
<laughs>
หาฟังสูอยู่ สูเฮ็ดแบบนี้ติสูดินเฮือน้อยบ่
ค่ะ
<laughs> โอ้ ยนะครับ พี่น้องใหญ่หมดทุกคนแล้วนะครับ
เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ครับผมเป็นครั้งแรกและสุดท้ายเลยมันอายคนพี่น้องเลย
เออ
อายคนดีๆครับ
วันวันพิพากษาตั้งด้วยนะเออวันพิพากษาอืมตั้งโต๊ะแถลงด้วยนะ
อืม เขาก็ทำเป็นแบบอย่างอยู่
อืม
เขาทำมาหลายครั้งนะครับเนาะเขายังดีพี่น้องเนาะบัดเพิ่นเดี๋ยวเฮ็ดเทื่อเดียวก็ยังมันเป็นท่านะครับ
อืม
พี่น้องเนาะ
อืม
เออต้องเบิ่งเขาเป็นตัวอย่างแหน่ตัวนี้จังไดมันสิดีกว่าเขาโอ้ยนะครับ
อืม ความเว้าใส่เขาน่ะนะเออ
<laughs>
<laughs> คุณหลอกดาว